กรุงเทพลพบุรีครับ อันนี้ก็เรียกว่าดีเซลรางนะฮะ จอดที่ที่หยุดรถ โรงพยาบาลรามาครับ
เซลรัง นะคะ ดีเออเอ้ย ดีเซลรางหนึ่งสองห้าหก โอ้เกิดปีเดียวกับเราเลยเนี่ยว้าวฮะฮิตาชิ ฮิตาชิมาแล้วค่ะ ฮิตาชิมาเยี่ยม มารับเราไปเชียงใหม่ด้วยนะ อืม อืม เออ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  เออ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  เดี๋ยว ดีเซลรางหายไปไหน อ๋อมาแล้วดีเซลราง ดีเซลราง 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 เดี๋ยวนะอะไรนะ หนึ่งสอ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 ง
กรุงเทพลพบุรีครับดีเซลราง
อ่า กรุงเทพลพบุรี ดีเซลรางเอ้าทำไมมันเป็น หนึ่งสองห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าหายไปอ๋อ
มุ่งหน้าสามเสนครับ
สามเชน
ดีเซลรางครับ ทำขบวนผ่านโค้ง สุสานบางซื่อนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เรียบเรียบนิ่งๆครับ กรุงเทพลพบุรีนะครับ นำขบวนด้วยดีเซลราง คันสุดท้ายก็สขหนึ่ง สองห้าหก ส่วนคันที่จอดข้างในโรงซ่อมก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันนั่นแหละ ผ่านไปแล้วครับช่วงโค้งบางซื่อเข้ากมสิบเอ็ดต่อไป ตามไปด้วย สถานีบางเขนหลักสี่แล้วก็ดอนเมืองนะฮะ ส่วนนี้ก็นี่เพื่อนเขาจอดอยู่เหมือนกัน นี่ก็สุสานครับรถเก่าๆทั้งนั้น สำหรับวันนี้ Take Photo สวัสดีครับ